เอาละครับเราจะหยิบเอาการเมืองนอกสภาหนึ่งในสี่โจทย์หินของครม.ตู่มาขยายความกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความเคารพกับเรียนนะครับจาก แฟลชม็อบ
อืม
ยกระดับเป็นเยาวชนปลดแอก
ค่ะ
แล้วแตกปลายเป็นกลุ่มต่างๆอย่างเช่นกลุ่มที่ต้องถือเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหม่ในทางการเมืองนะ
อืม นักเรียนเลว
แม้จุดเริ่มต้นเริ่มมาจากปัญหาการศึกษาของประเทศไทยแต่ในทางรัฐศาสตร์เขามองว่ามันกำลังแปลสภาพไปเป็นประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักเรียนเลว
อืม นักเรียนเลว อืม
กำลังยกระดับกลายเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหม่ในทางการเมือง
นั่นแหละค่ะต้องจับตา
ดังนั้นเราจะโฟกัสถ้าพูดถึงกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มมาจากใครอะไรประมาณนั้นเอากันอย่างนี้ก็แล้วกันเท่าที่ค้นเจอนะ
ค่ะ
เท่าที่ค้นเจอนะ
จุดเริ่มต้นนักเรียนเลว
ชื่อของกลุ่มนักเรียนเลวนะเริ่มปรากฏประมาณกลางๆปีนี้มิถุนากรกฎาประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นจะจะแปลสภาพจากกลุ่มก่อนหน้านั้นอะไรอย่างไรผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่ากลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยเริ่มได้ยิน
ค่ะ เป็นที่รับรู้
เริ่มได้ยินตั้งแต่มิถุนากรกฎา
อืม
แล้วก็มันมีหนึ่งกิจกรรมของเด็กนักเรียนที่ทำให้ชื่อของนักเรียนเลวเป็นที่ปรากฏแล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นนะครับก็คือกิจกรรมตัดผมประท้วง
ค่ะ ตัดผมประท้วง โอ้โห แสลงใจเด็กๆนะ
เรื่องของเรื่องก็คือมีนักเรียนสี่คน
ค่ะ
จากโรงเรียนต่างๆกัน
ค่ะ
มารวมตัวกัน
อืม
จัดกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
ประท้วงการใช้อำนาจโดยมิชอบในโรงเรียนโดยเฉพาะเรื่องทรงผม
อืม อืม
เรื่องครูเรื่องโรงเรียนใช้อำนาจโดยมิชอบในการข่มขืนจิตใจเด็ก
อืม เรื่องของตัดผมเนี่ยแหละ
ไปจัดการเรื่องทรงผมของเด็ก
อืม
บนความเชื่อของครูของคนรุ่นเก่าว่าทรงผมมันสะท้อนสติปัญญา
เออนี่แหละ
แต่เด็กรุ่นใหม่มันบอกว่าทรงผมกับสติปัญญาไม่เกี่ยวกันเลย
ใช่ ไม่ได้มีผลเลยต่อการเรียนดีเรียนเก่งเรียนไม่เก่งกับการไว้ทรงผม
เมื่อ ถูกกระทำด้วยกฎระเบียบอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่เรื่องทรงผมดังนั้นน้องๆกลุ่มนี้ก็จะมีน้องพลอยน้องอะไรต่อมีอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะน้องพลอย น้องบอส น้องนิ้งอืม
เขาก็รวมตัวกันจัดกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
จัดกันกลางที่สาธารณะเลยนะ
อืม ก็ต้องให้การให้สาธารณะรับรู้ไง
เข้าใจว่าน้องพลอยแต่งชุดนักเรียน
ค่ะ
ถูกนั่งแล้วก็ถูกจับมัดกับเก้าอี้
พันธนาการ ใช่ ก็คือมัดเชือกติดกับเก้าอี้นั่นแหละค่ะ
ถูกมัดกับเก้าอี้เอาเชือกมัดตัวน้องพลอยในชุดนักเรียนมัดกับเก้าอี้ที่นั่ง
อืม
กลางที่สาธารณะนะแล้วก็มีเอ่ออะไรนะปิดปากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มีปิดปากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแล้วก็มีป้ายแขวนคอ
ใช่ค่ะมีข้อความ
ข้อความในป้ายแขวนคอนะอย่างเช่นหนูเป็นคนเลวหนูไว้ผมเกินติ่งหูอะไรประมาณนั้นหนูไว้ผมม้าหนูมันเลวหนูมันนักเรียนเลวอะไรประมาณนั้นผมเอาคอนเซปต์นะประมาณนั้นละกัน
อืม
ประมาณนั้นก็แล้วกันขณะเดียวกันก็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 จัดการแสดงให้มีเพื่อนๆเข้าไปรุมตัดผม
ก้อนผมตัดผมนั่นแหละ
เข้าไปรุมกล้อนผมน้องพลอย
อืม ค่ะ
ภาพนี้คลิปนี้ถูกปรากฏในโซเชียลมีเดียมันมันเรียกอารมณ์เรียกความรู้สึกจากนักเรียนเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวในบัดดลนะชื่อนักเรียนเลวก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เป็นแค่จำลองนะอืม
ในเวลาต่อมา ในชื่อของกลุ่มนักเรียนเลวก็ได้จัดกิจกรรมเดินขบวนที่เรียกว่าเดินขบวนพราย
อืม
P R I D E พรายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
นะครับ เป็นกิจกรรมเดินขบวนเพื่อเรียกร้องความเข้าใจจากผู้ใหญ่ในเรื่องเพศสภาพ
อืม อืม
ที่มันแตกต่างกัน
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วไง เด็กเขาก็เปิดกว้างเขารับได้ไง
ยุคสมัยเปลี่ยนแต่ครูอาจารย์โรงเรียนยังไม่เปลี่ยนตามยุคสมัย
ใช่ค่ะ
ยังมีความเข้าใจที่ผิดๆมีทัศนคติที่เลวๆกับบรรดา
กลุ่มน้องๆเหล่านี้
น้องๆที่เพศสภาพแตกต่างจากความคุ้นชินของตัวเรา
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
อืม
เดินขบวนไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะ
อืม ไม่ธรรมดานะ
ไปยื่นข้อเรียกร้องนะ
ขอโทษนะ ใส่ชุดนักเรียนไปด้วยนะ ไม่ได้พรางไม่ได้ปิดด้วยนะ
โอเค และประธานโทษคอซองก็คือมอต้นนะไม่ใช่มอปลายนะ
มอต้นนี่คือเขาเรียกว่าอะไร ผูกหูกระต่ายด้วยอะ
เพราะพวกหูกระต่าย
ผูกหูกระต่ายด้วย
โอเค
นี่คือเด็กมอต้นชัดๆนะคะ
โอเค
เพราะมอปลายจะไม่มีนะคะ นี่เด็กมอต้นเลยนะคะ
จากนั้นพัฒนาการของชื่อนักเรียนเลวก็ไปเรื่อยกระทั่ง สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
นี่ก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น
ม็อบใหญ่ที่เขาบอกว่าจุดติดแล้ว
ค่ะ
ของกลุ่มปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
ปรากฏกลุ่มนักเรียนเลวไปร่วมการเคลื่อนไหวที่นั่นด้วย
ขึ้นเวทีด้วย
ขึ้นเวทีเปิดการแสดงว่ากันด้วยเรื่องการใช้อำนาจไม่ชอบในโรงเรียน
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นการรวบรวม
เรียกร้องให้มีการปฏิวัติ
อืม
ระบบการศึกษาประเทศไทย
ค่ะ
และและกิจกรรมที่ต้องถือว่าที่สุดของที่สุดนะก็คือสิบเก้า
อืม
สิงหาคม
ค่ะ จำได้ไหม
กลุ่ม นักเรียนเลวบุกไปที่หน้ากระทรวงสาธารณสุข
ใช่ หลังเลิกเรียนเขานัดกันไปเลย แล้วไปยังอย่างพร้อมเพรียงจากหลากหลายโรงเรียนด้วยนะ
ไปชูสามนิ้วไปร้องเพลงชาติ
ค่ะ เออ
ไปผูกโบสีขาว
ใช่
ไปติดโพสต์อิทระบายความรู้สึกบนกำแพงหน้ากระทรวงสาธารณสุขแต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลยก็คือเป่านกหวีดไล่รัฐมนตรีว่าการ
สัญลักษณ์วันนั้นเขาใช้การเป่านกหวีด
คุณณัฐพลในอดีตเป่านกหวีดระดับนกหวีดทองคำ
ค่ะ
เด็กๆก็บอกว่าเป่านกหวีดแล้วได้ดีเป็นรัฐมนตรีดังนั้นหนูก็จะเป่านกหวีดบ้าง
เออ เป่าบ้าง นั่นแหละคือ
แต่จะเป่าไล่รัฐมนตรี
ก็เลยมาเป่าไล่รัฐมนตรีที่กระทรวงอืม
แสบ แสบแต่ล่าสุดเขานัดกันอีกนะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เขานัดกันอีกวันที่ห้ากันยา
ค่ะ
เขานัดกันอีกวันที่ห้ากันยา
ค่ะ
แต่ เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กมัธยมแต่คิดแคมเปญและก็คิดก๊อปปี้ไรท์ได้ไม่แพ้
โอ้โห เหมือนมืออาชีพนะ
มือก๊อปปี้ไลท์ระดับผู้ใหญ่เลยนะ
เหมือนคนทำโฆษณา เอางี้ดีกว่าคำบางคำเนี่ยหลายคนบอกหูยก๊อปปี้ไลท์คิดมาเหมือนนักโฆษณามืออาชีพอะ
สุดยอดเลยนะน้องๆกลุ่มนี้สุดยอดเลยนะสุดยอดเลยนะ
อืม ค่ะ อืม มีอะไรบ้างคะไปดูกันไหม
อย่างเช่นข้อความว่า
อืม
อย่างเช่นข้อความว่า
อ่ะ เขาบอกว่านับถอยหลังสองวันแฮชแท็กหนูรู้หนูมันเลวเขาใช้คำนี้เลยนะหนูรู้หนูมันเลวเขาจะแฮชแท็กคำนี้แล้วชูสามนิ้วแล้วก็พูดคำนี้ด้วยนะคะ นี่คือคำเชิงสัญลักษณ์ที่น้องๆเขาใช้กันค่ะ
หนูรู้หนูมันเลว
อืม ใช่หนูรู้หนูมันเลว
กิจกรรมที่เขาจะไปทำกันที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเขาบอกไว้คร่าวๆว่าจะไปดีเบตกับรัฐมนตรี
เขานัดท้าจะดีเบตกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนัดกันบ่ายสามหน้ากระทรวงศึกษาธิการวันพรุ่งนี้ห้ากันยายนไปกันโดยพร้อมเพรียงเขาก็เชิญชวนทุกคน
ครับและล่าสุดนะ
อืม
กลุ่มนักเรียนเลวก็เริ่มเปิดแคมเปญใหม่
ค่ะ
สามข้อเรียกร้องหนึ่งเงื่อนไข
อืม
ประกอบด้วย
ค่ะ
ข้อเรียกร้องที่หนึ่งประกอบด้วย ประกอบด้วย
เดี๋ยวนะคะ
ประกอบด้วย
อ่ามีสามข้อเรียกร้องกับหนึ่งเงื่อนไขเดี๋ยวแป๊บนึง
หาไม่เจอเหรอ
มันหายไปซะละ
ชีวิตหมาแก่
เดี๋ยวนี้ อ่ามาแล้วนะคะสามข้อเรียกร้องกับหนึ่งเงื่อนไขนะคะ
ชีวิตหมาแก่ อ่ะข้อข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งอ่านออกไหมฮะ
ไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บ หยุดคุกคามนักเรียนค่ะ แล้วข้อเรียกร้องที่สอง เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนิดนึง
พอเถอะครับพอเถอะครับพอเถอะครับโอเค
ยกเลิกกฎระเบียบ